สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องของการหาเลขออกซิเดชันนะคะ ซึ่งเลขออกซิเดชันนะคะความสำคัญของเขาก็คือเขาจะเอามาใช้ประโยชน์ได้เยอะมากในเรื่องของไฟฟ้า K-Me นะคะถือว่าเป็นการที่เราจะเรียนไฟฟ้า K-Me ได้นะคะแล้วก็สามารถทำโจทย์พวกไฟฟ้า K-Me ได้ก็คือจะต้องสามารถหาเลขออกซิเดชันของธาตุต่างๆได้ด้วยนะคะซึ่งหลักในการหาเลขออกซิเดชันนะคะก็จะมีวิธีการหานะคะแต่ก่อนอื่นที่จะมา รู้จักวิธีการหาเลขออกซิเดชันก็ต้องมารู้ความหมายนะคะซึ่งความหมายของเลขออกซิเดชันก็คือนะคะก็คือเลขที่แสดงประจุนะคะซึ่งประจุในที่นี้หมายถึงประจุจริงแล้วก็ประจุสมมุตินะคะในกรณีที่เป็นประจุจริงก็คือ ธาตุนั้นนะคะจะเกิดสารประกอบไอออนิกนะคะเพราะว่าสารประกอบไอออนิกจะมีการให้อิเล็กตรอนและรับอิเล็กตรอนมีการสูญเสียอิเล็กตรอนนะคะประจุที่เกิดขึ้นก็จะเป็นประจุบวกนะคะแล้วก็ลบจริงๆ แต่ว่าถ้าพูดถึงประจุสมมุตินะคะประจุสมมุติเนี่ย ก็ใช้กับพวกสารประกอบที่เป็นสารประกอบโควาเลนต์นะคะเพราะว่าสารประกอบโควาเลนต์เนี่ย จะไม่ใช่การให้และรับอิเล็กตรอนนะคะแต่จะเป็นการใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนะคะเพียงแต่ว่าอิเล็กตรอนนั้นนะคะหรือกลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนนั้นนะคะจะมีแนวโน้มนะคะหรือว่าโน้มเอียงไปหาธาตุใดมากกว่ากันนะคะดังนั้นก็จะแสดงออกในรูปของประจุสมมุตินั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มาดูวิธีการหาเลขออกซิเดชันนะคะซึ่งหลักของเขานะคะหลักๆนะก็จะมีทั้งหมด 11 ข้อนะคะ มาดูหลักข้อที่ 1 นะคะ อันนี้คือข้อที่ 1 นี่ครูจะเรียงความสำคัญนะคะตั้งแต่ข้อ 1 นะคะ 2 3 ไล่ไปเรื่อยๆโดยข้อที่ 1 นี่สำคัญที่สุดนะคะก็คือหมู่ 1 นะคะหมู่ 2 หมู่ 3 นะคะก็จะมีเลขออกซิเดชันเป็นบวก1บวก2และบวก 3 ตามลำดับนะคะ ถ้า นักเรียนเข้าใจนะคะเกี่ยวกับว่าทำไมหมู่ 1 ต้องเป็นประจุบวก 1 แล้วก็หมู่ 2 ทำไมต้องเป็นประจุบวก 2 หรือว่าหมู่ 3 เป็นประจุบวก 3 นะคะนักเรียนก็ต้อง เข้าใจของที่ไปที่มานะคะอย่างเช่นโลหะโซเดียมโลหะโซเดียมเนี่ยค่ะเลขอะตอมของเขาคือเลข 11 นะคะเลข 11 หมายความว่าอิเล็กตรอนก็มี11 อิเล็กตรอนนะคะก็จะมีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็น 2 2 8 1 นะคะงั้นโซเดียมก็คืออยู่หมู่ที่ 1 นะคะ งั้นธาตุไหนก็ตามที่จะแสดงไอออนบวกหรือไอออนลบนะคะเขาจะมี <coughs> กฎอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่ากฎออกเตตนะคะก็คือเป็นการให้และรับอิเล็กตรอนนะคะเพื่อให้วงนอกครบ 8 นะคะเพื่อที่จะได้มี เวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับธาตุหมู่ 7 หรือพวกแก๊สเฉื่อยนะคะ ทีนี้โซเดียมตรงนี้นะคะมีอิเล็กตรอนวงนอกอยู่ 1 อิเล็กตรอนนะคะถ้าจะให้ รับอิเล็กตรอนนะคะ ถ้าจะให้รับอิเล็กตรอน โซเดียมจะต้องทำการรับอิเล็กตรอนถึง 7 อิเล็กตรอนนะคะแต่ถ้า จะให้เลือกให้อิเล็กตรอนนะคะ โซเดียมก็จะให้ไปแค่ 1 อิเล็กตรอนนะคะ ถ้าให้แล้วนะคะ วงนอกของโซเดียมก็จะเหลือ 8 อิเล็กตรอนนะคะ ดังนั้นโซเดียมหรือแม้กระทั่งธาตุทุกธาตุที่อยู่ในหมู่ที่ 1 นะคะ ก็จะมีพฤติกรรมก็คือเป็นการให้อิเล็กตรอน และเวลาให้ก็จะให้ 1 อิเล็กตรอนนะคะ เพราะว่าหมู่ 1 ทุกธาตุจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอน 1 อิเล็กตรอนนะคะ ทีนี้ก็เลยจะสรุปว่าโซเดียมนะคะเขาก็เลยมีไอออนเท่าไหร่คะ 1 มีไอออนก็คือบวก 1 นะคะ ต่อมานะคะมาดูแคลเซียม แคลเซียมนี้นะคะก็มี 20 อิเล็กตรอนนะคะ จัดเรียงอิเล็กตรอนได้ 2 8 8 2 นะคะ วงนอกของแคลเซียมก็คือ วงนอกของแคลเซียมคือเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะคะ มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ ถ้าจะมีการให้นะคะก็คือให้อิเล็กตรอนนะคะ ก็จะให้ออกไป ก็จะให้นะคะ2อิเล็กตรอนนะคะออกไป ถ้าให้ 2 อิเล็กตรอนออกไปแล้วนะคะ วงนอกของเขาก็จะเป็น 8 อิเล็กตรอนนะคะ แต่ถ้ามีการรับนะคะ แคลเซียมจะต้องรับถึง 6 อิเล็กตรอนนะคะ เพื่อที่จะให้มันครบ 8 นะคะ ดังนั้น นะคะ แคลเซียมก็เลือกที่จะให้อิเล็กตรอนนะคะได้ง่ายกว่า เมื่อแคลเซียมให้อิเล็กตรอนนะคะ มันก็จะกลายเป็นไอออนนะคะ ซึ่งก็คือไอออนบวก 2 นั่นเองนะคะ สรุปแล้วก็คือถ้าอะตอมหรือธาตุใดก็ตามมีการให้อิเล็กตรอนนะคะ ให้ 1 อิเล็กตรอนไอออนก็จะกลายเป็นบวก 1 ให้ 2 อิเล็กตรอนไอออนก็จะกลายเป็นบวก 2 นะคะ ทีนี้เรามาดู ธาตุอลูมิเนียมนะคะ อลูมิเนียมจัดเรียงอิเล็กตรอนนะคะได้ 2 8 3 นะคะ พิจารณาเช่นเดียวกันนะคะอลูมิเนียมนะคะ ถ้าจะให้เลือกที่จะให้หรือรับอิเล็กตรอนนะคะ เขาก็จะให้ไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ 3 อิเล็กตรอนนะคะ ถ้าให้แล้วนะคะเวเลนซ์อิเล็กตรอนเขาก็จะเป็น 8 นะคะ ดังนั้นนะคะอลูมิเนียมรวมทั้งทุกธาตุนะคะที่อยู่หมู่ที่ 3 นะคะเขาจะมีไอออนเป็นเท่าไหร่คะบวก 3 นั่นเองนะคะ สรุปแล้วก็คือเลขออกซิเดชันของธาตุหมู่ 1 หมู่ 2 หมู่ 3 ก็จะมีค่าเป็นบวก 1 บวก 2 และก็บวก 3 ตามลำดับนะคะ ต่อมาค่ะ หลักข้อที่ 2 นะคะ บอกว่าฟลูออรีนนะคะมีเลขออกซิเดชันเป็น-1เสมอนะคะ เพราะอะไรคะฟลูออรีนตัวนี้นะคะ ถือว่าเป็นธาตุนะที่มีความสามารถนะคะในการดึงอิเล็กตรอนได้เก่งที่สุดนะคะ ดังนั้นถ้าดึงอิเล็กตรอนได้เก่งประจุของเขาก็จะเป็นลบนะคะ แล้วก็ฟลูออรีนเขาอยู่หมู่ที่ 7 เวเลนซ์อิเล็กตรอนเขามี 7 อิเล็กตรอนแล้วนะคะ เขาก็ต้องการรับเพิ่มแค่ 1 อิเล็กตรอน ประจุก็เลยเป็น-1นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะข้อที่3นะคะไอออนชนิดเดียวกันจะมีค่าประจุเท่ากันนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มอะตอมที่มีประจุนะคะไล่ตั้งแต่ประจุ-1นะคะ-1อันนี้กลุ่มอะตอมที่เป็นประจุ-1นะคะส่วนตัวนี้เป็นกลุ่มอะตอมที่เป็นประจุ-2แล้วก็2ตัวสุดท้ายเป็นกลุ่มอะตอมที่มีประจุ-3นอกจากนี้ยังมีกลุ่มอะตอมที่มีประจุเป็นบวก1นะคะ กลุ่มอะตอมเหล่านี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะก็คือ เลขประจุของเขาอย่างเช่นแอมโมเนียมนะคะมันก็จะเป็นบวก1อย่างนี้ค่ะถ้าเป็น SO4 นะคะประจุเขาก็จะเป็น-2แบบนี้ค่ะ มันจะเป็นเลขประจุเฉพาะของเขานะคะซึ่งนักเรียนจะต้องเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่4นะคะไฮโดรเจนมีเลขออกซิเดชันได้2ค่านะคะก็คือเป็นได้ทั้งบวก1นะคะแล้วก็เป็นได้ทั้ง-1นะคะ เนื่องจากไฮโดรเจนเนี่ยจะมีความสามารถในการดึงอิเล็กตรอนได้ปานกลางนะคะสามารถให้อิเล็กตรอนก็ได้หรือรับอิเล็กตรอนก็ได้ดังนั้นนะคะก็จะสามารถเป็นบวกก็ได้หรือเป็นลบก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าไฮโดรเจนเนี่ยสร้างพันธะอยู่กับธาตุชนิดใดนะคะถ้าไฮโดรเจนนะคะไปสร้างพันธะอยู่กับอโลหะซึ่งอโลหะเขารับอิเล็กตรอนได้เก่งนะคะถ้ารับแล้วเขาก็กลายเป็นลบไฮโดรเจนก็เลยจะกลายเป็นบวกนั่นเองนะคะแต่ถ้าในกรณีที่ไฮโดรเจนมีประจุเป็น-1นั่นหมายความว่าไฮโดรเจนเข้าไปรวมกับใครคะ เข้าไปรวมกับโลหะนั่นเองนะคะซึ่งธรรมชาติของโลหะเขาจะให้อิเล็กตรอนถ้าให้อิเล็กตรอนไอออนก็จะกลายเป็นบวกนะคะดังนั้นถ้ากลายเป็นบวกไฮโดรเจนก็จะกลายเป็นลบนะคะเพื่อที่จะให้ประจุมันกลายเป็นศูนย์เป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ ต่อมานะคะข้อที่5หมู่5หมู่6หมู่7นะคะจะมีเลขออกซิเดชันเป็น-3 -2และ-1ตามลำดับนะคะอธิบายได้เช่นเดียวกันกับข้อที่1นะคะ อธิบายว่านะคะอย่างเช่น ถ้าธาตุหมู่5นะคะธาตุหมู่5เวเลนซ์อิเล็กตรอนเขาจะมี5อิเล็กตรอนอย่างเช่นไนโตรเจนนะคะไนโตรเจนเลขอะตอมจะเป็น7นะคะจัดอิเล็กตรอนได้2 5ดังนั้นนะคะเวเลนซ์ของเขาเป็น5นะคะคือเวเลนซ์มันเยอะอยู่แล้วนะคะถ้าให้ไปเขาก็จะให้ตั้ง5แต่ถ้าเขารับเขาจะรับมาแค่3อิเล็กตรอนเขาก็จะรับได้ง่ายกว่านะคะดังนั้นหมู่5ก็เลยชอบที่จะไหมคะชอบรับอิเล็กตรอนเวลาเขารับเขาก็รับมา3อิเล็กตรอนถ้ารับมาเท่าไหร่ไอออนก็จะเป็นเท่านั้นนะคะคือรับมา3ก็ติดลบไป3ดังนั้นหมู่5ก็เลยมีประจุเป็นเท่าไหร่คะ-3นะคะอธิบายได้เช่นเดียวกันกับหมู่อะไรคะหมู่ที่6นะคะยกตัวอย่างหมู่ที่6ก็คือ O ออกซิเจนนะคะ เลขอะตอมของเขาคือเลข 8 จัดเรียงอิเล็กตรอนได้ 2 6 นะคะ 2 6 นะคะเขามีเวเลนซ์อยู่ 6 อิเล็กตรอนนะคะ เหลืออีกแค่ 2 อิเล็กตรอนก็ครบ 8 ดังนั้นนะคะออกซิเจนก็เลยชอบที่จะรับนะคะ เวลาเขารับเขาจะรับมาแค่ 2 นะคะ แต่ถ้าเขาให้เขาต้องให้ทั้งหมด 6 อิเล็กตรอน ดังนั้นนะคะ O ก็เลยรับมา 2 ถ้ารับอิเล็กตรอนมา 2 ก็หมายความว่าไอออนของเขาก็จะเป็นประจุเท่าไหร่คะลบ2นะคะ งั้นหมู่ 6 ก็เลยกลายเป็นประจุลบ2นะคะ แล้วสุดท้ายหมู่ 7 นะคะ หมู่ 7 เวเลนซ์อิเล็กตรอนเขาเป็น 7 นะคะ เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีกแค่ 1 อิเล็กตรอนนะ ถ้าเหลืออีกแค่ 1 อิเล็กตรอนเขาก็เลยต้องอะไรคะ ต้องรับอิเล็กตรอนมา 1 อิเล็กตรอน เวลารับมา 1 ประจุก็จะติดลบ 1 นั่นเองนะคะ สรุปหมู่ 7 ประจุเป็นลบ 1 นะ ข้อนี้ก็คือหมู่ 5 หมู่ 6 หมู่ 7 นะคะ ประจุเป็นลบ3ลบ2 แล้วก็ลบ 1 ตามลำดับค่ะ ต่อมานะคะมาดูหลักข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ สารใด ๆ ก็ตามนะคะเราจะต้องดูค่า EN นะคะ จากสูงไปต่ำนะคะ ยิ่ง EN มีค่าสูงเท่าไหร่นะคะ เขายิ่งจะมีความสำคัญมาก โดยที่เราจะเรียงให้ดังนี้นะคะ ก็คือ FOCLNBR นะคะธาตุ 5 ตัวนี้นะคะ เป็นธาตุที่มีค่า EN สูงเป็น 5 อันดับแรกของตารางธาตุนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างเช่นฟลูออรีนเนี่ยค่ะ ก็จะมี EN สูงที่สุดถือเป็นอันดับที่ 1 นะคะ ประจุเขาก็จะโชว์ประจุลบ1นั่นเองนะคะ แบบนี้เป็นต้น ต่อมานะคะ ข้อที่ 7 นะ ไอออนใดก็ตามนะคะ ไอออนใดก็ตาม เลขออกซิเดชันรวมกันจะมีค่าเท่ากับเลขที่ปรากฏนะคะ อย่างเช่นซัลเฟตเนี่ยค่ะ ซัลเฟตถ้าจะเอาเลขออกซิเดชันของทุกธาตุเข้ามารวมกันนะคะ รวมแล้วเบ็ดเสร็จจะต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่คะลบ2นะคะ เพราะว่าเขาบังคับไว้อยู่ตรงที่ไอออนที่โชว์อยู่บนหัวของกลุ่มธาตุตัวนี้นะคะ ต่อมาค่ะข้อที่ 9 ธาตุอิสระนะคะ ทุกตัวจะมีเลขออกซิเดชันเท่ากับ 0นะคะ ยกตัวอย่างก็คือออกซิเจนห้อย 2 ไฮโดรเจนห้อย 2 คลอรีนห้อย 2 หรือแม้กระทั่ง copper นะคะ ที่ไม่มีอะไรห้อยเลยนะคะ แล้วก็ซัลเฟอร์ที่ห้อย 8 สรุปแล้วว่าธาตุอิสระก็คือธาตุที่อยู่ในสูตรนั้นนะคะ มีแค่ธาตุเดียวนะคะ จะห้อย 1 หรือจะไม่มีเลขห้อย จะห้อย 2 หรือจะห้อย 8 9 อะไรก็ถือว่าเป็นธาตุอิสระนะคะ ขอแค่เป็นธาตุชนิดเดียว ต่อมานะคะหลักข้อที่ 10 ก็คือเลขออกซิเดชันนะคะ มีค่าจำนวนเต็มบวกนะคะ เขาจะเป็นจำนวนบวกก็ได้นะคะ แล้วก็เลขออกซิเดชันเขาจะเป็นลบก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งเศษส่วนก็สามารถเป็นได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูตัวอย่างในเคสที่มีเลขออกซิเดชันเป็นเศษส่วนนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ธาตุ transition นะคะ ส่วนมากนะคะ เลขออกซิเดชันเขาจะมีได้หลายค่านะคะ แต่ก็จะมีอยู่ไม่กี่ธาตุนะ ที่เลขออกซิเดชันเขาจะมีแค่ค่าเดียวนะคะ อย่างเช่นบวก1ก็คือ silver นะคะ ถ้าเป็นบวก2ก็คือ zinc กับแคดเมียม แล้วก็เป็นบวก3ก็คือสแกนเดียมนะคะ ทีนี้หลักทั้งหมด 11 ข้อนะคะ 11 ข้อ โดยที่จะเรียงลำดับให้แล้วตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 11 นะคะ เน้นหนักก็คือข้อ 1 นะคะ แล้วไล่มาที่ข้อ 2 นะคะ ไปข้อ 3 แล้วก็ไล่มาที่ข้อ 4 นะคะ กับข้อ 5 อันนี้ 1-5 ข้อแรกนะคะ เราจะเจอบ่อยมากนะคะ หลักตรงนี้เราจะมาใช้งานได้เยอะมาก ทีนี้เราก็จำลำดับของเขาให้ได้นะคะ อย่างน้อยลำดับที่ 1 ถึงลำดับที่ 5 เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในการหาเลขออกซิเดชันนะคะ ข้อที่ 1 นะ เขาจะให้เราหาเลขออกซิเดชันของคาร์บอนนะคะ ของคาร์บอน โดยที่เขาก็บอกสารประกอบแต่ละตัวมาให้แล้วนะคะ ซึ่งสารประกอบแต่ละตัวต่างก็มีคาร์บอนอยู่ในนั้นนะคะ มาดูตัวแรกนะคะ เราจะหาคาร์บอนนะคะ แสดงว่าเราต้องก่อนที่เราจะรู้คาร์บอน เราต้องรู้ของใครก่อน รู้ของ O ก่อนนะคะ รู้ของ O ก่อน การที่จะรู้ของ O ก็ต้องรู้ว่า O อยู่หมู่ที่เท่าไหร่คะ O อยู่หมู่ที่ 6 ถ้าหมู่ที่ 6 คือประจุเป็น-2นะคะ หมู่ 6 นะคะ มีประจุเป็น-2 งั้นตรงนี้เราก็เขียนลงไปประจุ-2นะคะ นั้นคาร์บอนจะเป็นเลขประจุนะคะ คือเลขออกซิเดชันเลขเท่าไหร่ก็ได้นะคะ จะเป็นเลขอะไรก็ได้ที่รวมแล้วประจุเขาจะเป็น0นะคะ อย่างเช่น-2นะคะ คูณ2 -2คูณ2จะกลายเป็น-4นะคะ ถ้ากลายเป็น-4คาร์บอนต้องเป็นเท่าไหร่คะ ต้องเป็นบวก4นะคะ ประจุรวมถึงจะเป็น0ดังนั้นคาร์บอนของเราประจุเป็นบวก4นะคะ ต่อมาคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ คาร์บอนมอนอกไซด์มี C กับ O นะคะ ต้องรู้ประจุของ O นะคะ O ของเขาอยู่หมู่ 6 เหมือนเดิมนะคะ อยู่หมู่ 6 ประจุเท่าไหร่คะ-2นะคะ ถ้าประจุ-2คาร์บอนจะต้องเป็นเลขอะไรก็ได้ที่ประจุรวมแล้วเป็น0มาแล้ว-2 C ต้องเป็นเท่าไหร่คะ บวก2นะคะ ประจุถึงจะกลายเป็น0งั้นคาร์บอนนะคะ มีเลขออกซิเดชันเป็นบวก2นะคะ ข้อสังเกตนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นธาตุชนิดเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็คาร์บอนนะ ตรงนี้ก็คาร์บอนนะคะ ส่วนคาร์บอนที่อยู่ในคาร์บอนมอนอกไซด์ก็เป็นคาร์บอน เป็นธาตุชนิดเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ในสารประกอบต่างกัน เลขออกซิเดชันก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะคะ ต่อมา แคลเซียมนะคะแคลเซียม CaC ห้อย2นะคะเราก็จะต้องรู้เลขประจุของแคลเซียมนะคะแคลเซียมอยู่หมู่ที่2หมู่ที่2ประจุเท่าไหร่คะ หมู่2ประจุบวก2นะคะอยู่ข้อแรกเลย หมู่1บวก1หมู่2บวก2หมู่3บวก3นะคะเช่นเดียวกันกับข้อที่5ที่บอกว่าหมู่5หมู่6หมู่7นะคะก็จะเป็นลบ3ลบ2แล้วก็ลบ1ตามลำดับนะคะ ทีนี้ แคลเซียมมาแล้วบวก2นะคะแคลเซียมมาแล้วบวก2งั้นคาร์บอนต้องเป็นเท่าไหร่คะลบ2ส่วน2นะคะ ลบ2ส่วน2ที่มันเป็นส่วน2เพราะว่าอะไรคะคาร์บอนตัวนี้เขาห้อย2นะคะทีนี้ ถ้านักเรียนบอกว่าครูงั้นขอคาร์บอนอ่ะเป็นลบ2เฉยๆได้ไหมนะคะถ้าบอกว่าคาร์บอนเป็นลบ2เฉยๆเราเช็คคำตอบดังนี้นะคะเราเอาแคลเซียมนะคะมาคูณ2ได้บวก2นะคะแล้วเอาคาร์บอนนะคะไปคูณลบ2ซึ่งคาร์บอนตรงนี้มันมี2อะตอมค่ะ งั้นเราก็ต้องเอา2ไปคูณกับลบ2ก็จะกลายเป็นลบ4ประจุรวมของเราไม่เท่ากับ0ค่ะดังนั้นถ้านักเรียนจะตอบว่าคาร์บอนมีเลขออกซิเดชันเป็นลบ2อันนี้ผิดนะคะ นั้นถ้าจะให้ถูกก็หมายความว่าเราต้องหารอะไรออกคะหาร2ออกไปนะคะลบ2หาร2ก็คือเท่าไหร่คะลบ1นั่นเองนะคะ ลบ1นะ ทีนี้ถ้าเป็นลบ1นะคะเราลองเช็คคำตอบนะ แคลเซียมนะคะมี1อะตอมนะ1คูณบวก2ก็ได้บวก2นะคะ คาร์บอนมี2อะตอมนะคะ2คูณกับลบ1นะก็ได้ลบ2ประจุก็จะเป็นเท่าไหร่คะ0นะคะ โอเค ต่อมา คาร์บอนนะคะที่อยู่ในนี้ เราก็ต้องมาดูว่าเราจะคิดใครก่อนนะคะ นะ C H นะคิด H นะคะ H เป็นบวก1นะคะอันนี้ก็บวก1นะคะบวก1ส่วน O เป็นลบ2นะคะลองเช็คคำตอบลบ2ทีนี้เราลองเช็คคำตอบนะคะ ไฮโดรเจนมี5นะคะ5คูณบวก1ก็คือบวก5นะคะ O นะคะมี1อะตอมก็ลบ2นะไฮโดรเจนก็1อะตอมก็บวก1นะคะเบ็ดเสร็จแล้วก็คือได้ ลบ ได้บวก4นะคะได้บวก4ถ้าตัวนี้เป็นบวก4แล้วนะคะคาร์บอนของเราต้องเป็นลบเท่าไหร่คะลบ4นะคะแต่ลบ4เฉยๆยังไม่ใช่นะคะเพราะว่าเขาห้อย2อยู่นะคะต้องเป็นลบ4หาร2ออกไปนะคะดังนั้นเลขออกซิเดชันของคาร์บอนตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่คะลบ2นะคะ โอเค ต่อมาค่ะเขาให้หาเลขออกซิเดชันของคลอรีนนะคะที่อยู่ในสารประกอบและไอออนต่อไปนี้นะคะดูคลอรีนกัน O ค่ะ O อยู่หมู่ 6 ประจุเป็น -2 นะคะ ส่วนคลอรีนนะคะจะต้องเป็นเลขเท่าไหร่ก็ได้ที่ประจุรวมแล้วเป็น0นะคะดังนั้นคลอรีนต้องเป็นประจุบวกแน่นอนค่ะบวกอะไรคะบวก2ค่ะเพราะฉะนั้นบวก2นะคะด้วยความที่คลอรีนเนี่ยเขาห้อย2นะคะดังนั้นเราก็ต้องหารออกนะคะ ก็จะได้เป็น2ส่วน2นะคะ คลอรีนก็จะเหลือประจุเป็นบวก1นั่นเองนะคะ ต่อมา O ค่ะ O เลข เขาอยู่หมู่6ประจุเป็น-2นะคะ-2คูณ4เป็น-8นะคะ-8นั้นคลอรีนต้องเป็นบวกเท่าไหร่คะบวก7นะคะในกรณีนี้นะคะประจุรวมที่เกิดขึ้นจะไม่เท่ากับ0นะคะเพราะว่า ตัวไอออนของกลุ่มตัวนี้นะคะกลุ่มธาตุเหล่านี้เขามีประจุนะคะ ถ้าเป็นอย่างข้อที่ผ่านมาเนี่ยเขาจะไม่มีไอออนนะคะเพราะว่ามันไม่มีเครื่องหมายบวกลบอยู่ด้านบนนะคะนั่นหมายความว่าประจุรวมเขาจะเป็น0แต่ถ้ามันมีเครื่องหมายบวกลบอยู่ด้านบนแสดงว่ากลุ่มอะตอมนั้นนะคะประจุรวมเบ็ดเสร็จแล้วจะต้องมีค่าเท่ากับเลขที่โชว์ไอออนนะคะ ดังนั้นมันจะต้องรวมแล้วเป็น-1นั่นเองนะคะ ข้อต่อมาค่ะ คิด O ค่ะคิด O ก็ประจุเป็น-2นะคะ-2คูณ3ก็จะเป็น-6นะคะงั้นคลอรีนจะต้องเป็นเลขอะไรก็ได้นะคะอันนี้มาแล้ว-6นะคลอรีนจะต้องเป็นเลขอะไรก็ได้นะคะที่รวมแล้วมีค่าเป็น-1นะคะงั้นตัวนี้เป็นบวก5นะคะ ต่อมาข้อที่3ค่ะเขาให้หาเลขออกซิเดชันของแมงกานีส ที่อยู่ในสารประกอบต่อไปนี้นะคะ เราก็มาพิจารณากันนะคะ เขาให้หาแมงกานีสนะคะเราคิด K ก่อนละกันนะคะ K อยู่หมู่1นะประจุบวก1ค่ะต่อมาคิด O O อยู่หมู่6ประจุ-2นะคะ-2คูณ4เป็น-8นะคะอันนี้มาแล้ว-8นะคะ โพแทสเซียมนะคะมี1อะตอมนะคะ1คูณ1ก็คือได้บวก1นะคะบวก1เจอ-8เหลือ-7นะคะถ้าได้-7แล้วนะคะแมงกานีสของเราต้องเป็นบวกอะไรคะ ต้องเป็นบวก7นะคะประจุรวมถึงจะเป็น0นะคะ ข้อต่อมาค่ะ K ห้อย2นะคะ MnO4 นะคะ จะหา Mn คิดใครก่อนคะคิด K ก่อนค่ะ K เป็นบวก1ค่ะ แล้วก็ O เป็น-2นะคะ O เป็นลบ2ลบ2คูณ4มาแล้วค่ะเป็นลบ8นะคะส่วนโพแทสเซียมนะคะบวก1คูณ2ก็คือเป็นบวก2นะคะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเขาจะเหลือลบ6นะคะดังนั้นแมงกานีสจะต้องเป็นเลขอะไรก็ได้ที่ประจุรวมแล้วเป็น0เบ็ดเสร็จเข้ามาแล้วลบ6นะคะดังนั้นแมงกานีสของเราต้องเป็นบวก6นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ MnO2 ค่ะ MnO2 O ค่ะ O ประจุลบ2นะคะลบ2คูณ2เป็นลบ4นะคะถ้าเป็นลบ4นะคะแมงกานีสจะต้องเป็นอะไรคะอันนี้มาแล้วลบ4นะคะแมงกานีสต้องเป็นบวกเท่าไหร่คะบวก4ประจุรวมถึงจะเป็น0นะคะ ทีนี้ข้อสุดท้ายในการหาแมงกานีสนะคะ มาดู O ก่อน O ประจุเป็นลบ2นะคะลบ2คูณ3เป็นเท่าไหร่คะลบ6นะ ถ้าเบ็ดเสร็จมาแล้วลบ6นะคะแมงกานีสก็ต้องเป็นบวกอะไรคะบวก6นะคะแต่เป็นบวก6เฉยๆไม่ได้เพราะแมงกานีสมันมี2อะตอมต้องหาร2ออกไปนะคะเบ็ดเสร็จแล้วแมงกานีสเลขออกซิเดชันของเขาก็คือบวก3นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปค่ะข้อที่4เขาให้หาเลขออกซิเดชันของโครเมียมนะคะ โครเมียมนะคะที่อยู่ในสารประกอบเหล่านี้นะเราหาตัวแรกก่อนนะคะ แล้วก็หาคลอรีนนะคะคลอรีนอยู่หมู่ที่7นะคะหมู่ที่7ประจุเป็นลบ1ลบ1ลบ1คูณ2นะคะเพราะเขามี2อะตอมลบ1คูณ2ได้ลบ2ดังนั้นโครเมียมจะต้องเป็นเลขอะไรคะ ประจุรวมแล้วเป็น0ก็ต้องกลายเป็นเท่าไหร่คะบวก2นั่นเองนะคะ ต่อมา หาของ O ก่อนค่ะ O ประจุลบ2นะคะ O ประจุลบ2ลบ2คูณ3เบ็ดเสร็จก็กลายเป็นลบ6นะคะดังนั้นโครเมียมจะต้องเป็นบวกอะไรคะบวก6นะคะเป็นบวก6เพื่อที่จะประจุรวมเป็น0บวก6เฉยๆยังไม่ได้นะคะเพราะว่าโครเมียมเขามีอยู่2อะตอมนั้นต้องหารอะไรคะออกคะหาร2ออกไปนะคะ6หาร2ก็คือ3นะคะงั้นโครเมียมมีเลขออกซิเดชันเป็นบวก3นะคะ ต่อมา อันนี้นะคะ CrO4 ห้อย2นะคะเราก็มาดู O ก่อนนะคะ O อยู่หมู่6นะเลขประจุเป็นลบ2ลบ2คูณ4เป็นลบ8นะคะก้อนนี้มาแล้วลบ8นะ ประจุรวมต้องเป็นเท่าไหร่คะข้อนี้ประจุรวมต้องเป็นลบ2นะคะดังนั้นโครเมียมจะต้องเป็นเลขอะไรก็ได้ที่มีประจุรวมแล้วเป็นลบ2นะคะโครเมียมก็เลยต้องเป็นบวกอะไรคะบวก6นะคะ บางคนบอกเพ้อนะคะบอกบวก8นะคะถ้าเป็นบวก8เจอกับลบ8ประจุมันก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น0ซึ่งมันจะขัดแย้งกับเลขประจุที่โชว์อยู่ด้านบนนะคะดังนั้นนะคะให้ระวังดีๆนะคะว่า ธาตุตัวสุดท้ายที่เราจะต้องหาเนี่ยมันจะต้องเป็นเลขอะไรก็ได้นะคะที่ประจุรวมแล้วเท่ากับเลขประจุของกลุ่มไอออนเหล่านั้นนะคะ ข้อต่อมา ข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะหา O ก่อนนะคะ O ประจุเป็นลบ2นะคะลบ2คูณ7นะคะเพราะเขามีอยู่7อะตอมนะคะ ลบ2คูณ7ก็ได้ลบ14นะคะพอได้ลบ14เสร็จแล้วนะคะโครเมียมต้องเป็นเลขอะไรก็ได้ที่ประจุรวมแล้วเป็นลบ2นะคะดังนั้นโครเมียมเลยต้องเป็นเท่าไหร่คะ บวก12นั่นเองนะคะ บวก12นะคะ